ค่ะ
สวัสดีครับ เราจะมาถอดตู้แอร์นะครับของ Toyota Vigo หลังจากที่เรา เนี่ยครับ พวกคอนโซลข้างหน้านะครับ ออกให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ ถอดคานเนี่ยคานที่ เป็นคานของชุด ของหน้ารถตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมาถอดตู้ออกเลยนะครับ หลังจากที่เราปลดสายไฟถอด น็อตยึดออกนะครับ ทีนี้ประกรณ์ยศเอา ยกคานขึ้นนะครับ ยกคานขึ้นเสร็จปุ๊บแล้วก็ สามารถดึงตู้ออกได้เลยนะครับ เคลียร์สายไฟ ท่อน้ำทิ้ง ยังมีสายไฟอยู่ ปลดได้เลย โอเค ก็สามารถ ถอดตู้แอร์ นะครับนี่คือตู้แอร์ข้างในนะครับ ใช่ไหม นี่ ที่เราจะมาเปลี่ยนกัน ดูนี้นิดนึงครับ เนี่ยอันนี้รอยนี้ นะเป็น สิ่งที่ จะมารบกวนรถเราได้นะครับนี่เป็นเห็นไหมครับ เป็นรอยแทะของหนูนะที่เข้าไปใน ห้องผู้โดยสารนะครับ ในหน้าคอนโซลเรานะครับ สังเกตได้นะจะมีขี้ จะกลิ่นขี้นะครับเหม็นมาก นะสาเหตุพวกขนมนะครับ ที่เรานำมากินในรถแล้วมัน ทิ้ง หรือไปเศษข้างในนะครับ มันก็จะได้กลิ่นพอเข้ามาเพื่อมันจะมากัด พวกนี้ นะครับ มันดูแลครับพวกฝุ่นพวกอะไรเยอะแยะมาก นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในการ ถอด ตู้แอร์แล้วก็เปลี่ยนนะครับ สวัสดีครับ